Day to you อยากไปถ่ายเค้กใกล้ๆจังเลย
ทุกท่านช่วยกันเจ้าช่วยกันปรบมือกันได้เจ้า Happy birthday to you.
Happy birthday, happy
Happy birthday
birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you.
อ่าค่อยๆเป่า ค่อยๆเป่า
Happy birthday,
เบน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 
บอกนะเจ้า
ยา
บอกลูก
ว้ายลูกว้าย ว้าย
เจ้า
สมศรีทุกคน
เออ
สมศรีกินเค้กไปแล้วหนึ่ง
มา
สีสวบเค้กแล้ว
สมศรีจกเค้กไปแล้ว
น้องจ้างกินเค้กนะเจ้า น้องจ้างกินเค้ก
สมศรีลูก ลูก มาลี
อ่า
มาลีก็เอากับเขา
เปิ่นกันจะกินเฮาเนี่ยเจ้า เปิ่นกะสีภาคที่อยากทำมือทำกิจกรรมนะเจ้าทางมาลีและก็ทางสมศรีจะปา
มาลีก็เอากับเขาเหรอลูกมีผู้บริหารบอกว่า เดี๋ยวเราจะตัดทานกันได้ใช่ไหมคะ
นำทีมไปเขาจะเดินโดยก้อนจ้างไปกันนะเจ้า
สามวิต่อมาสวบนะคะเรียบร้อย
ไปที่ฝั่งนู่นเลยนะเจ้าไปทำกิจกรรมกับน้องจ้าง และวันนี้นะเจ้าประชาสัมพันธ์นะเจ้าไปที่กินอาหารหรือซื้อของในการเจ้าของบ้านเจ้า
เอาล่ะไม่เหลือแล้วล่ะ ไม่เหลือละอ่ะไม่เหลือโอ๊ย ใบตองก็จะเอาเหรอลูก
ทีมงานของเฮานะเจ้าจากทททลำปาง บอกว่าเอาหลักฐานมา
เออ
แล้วก็ไปแลกของรางวัลติปุ้นนะเจ้าสามารถไปทำถ้วยเซรามิกเป็นของตัวเก่าไปวาดได้แล้วไปอบได้จากธนบดีเซรามิกนะเจ้ารวมไปถึงหลาย
เอาเอาค่ะโอเค
ๆ กิจกรรมตั้งปุ้นเลยนะเจ้าครบรอบสองปีของการประกอบการหนองแกนตินมีการกิจกรรมนักหลายมีของแจกของแถมนักหลายเลยนะเจ้า
ฉันขำมากเลย โอ้ แม่ แม่ดูสภาพ แม่ อาปากโชว์ดิน่ะ
ตัวเองแย่งเค้กเขาเหรอ
อาปากโชว์ดิ โอ้ ใครกินเค้กน่ะ
เจ้า
ฮะ ใครกินเค้กน่ะพี่
เจ้า
จุ๊บส่งสิจุ๊บส่ง
อ่าเรียนเชิญน้องๆนะเจ้ากลุ่มบัวตองเข้าแถวเลยลูกเดี๋ยวท่านนายกจะมอบ
อ่า อย่านะคะลูก อย่านะคะลูก
เงินรางวัล